ปั๊มคลัตช์บนคลัตช์ล่างเห็นไหมครับ อีกที พอเบื้องต้น เอ้า อีกหนึ่งอาการ สตาร์ท สตาร์ทออกมาควันขาว อ่า สวัสดี เอฟ ซี นะทางช่อง YouTube นะฮะ และทาง Facebook นะครับ วันนี้รับอีกหนึ่งคันนะ Ford Ranger อาการก็ เดิมๆ ไม่ค่อยหลากหลายนะครับ แต่ปัญหาของคันนี้ มันมีสองอาการให้เราดูนะฮะ ก็คือ คันนี้คลัตช์จมนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไรนะ เดี๋ยวให้ทีมงานเราย้ำคลัตช์ให้หน่อยทีหนึ่ง อ่า คันนี้ เราจะทำการยกเกียร์ลงมานะ เปลี่ยนพวก ปั๊มคลัตช์บนคลัตช์ล่างเห็นไหมครับ อีกที พอ <laughs> รั่วเต็มๆนะ อันนี้ เขาเรียกไอ้วาล์วกักแรงดัน หรือว่า ยู เอฟ โอ นะฮะ ที่ เพื่อนช่างเขาเรียกกันนะครับ ทีนี้นะคันนี้เมื่อวานนะครับ เรา สตาร์ทเครื่องนะฮะ แล้วก็จะเลื่อนรถมานะฮะ ก็ เจออาการนี้นะ เดี๋ยวโทรแจ้ง เอฟ ซี อีกที อ่ะ เบื้องต้น เอ้า อีกหนึ่งอาการ สตาร์ท สตาร์ทออกมาควันขาวนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ เนี่ย ก็สำหรับ เอฟ ซี นะ ก็ต้องสังเกตด้วยนะครับ อย่าปล่อยไว้นานนะ เดี๋ยวเป็นปัญหานะครับ สำหรับคันนี้ ปัญหา ก็คือน่าจะเป็นที่ ปลายหัวฉีดนะครับ ถ้าจะเป็นที่ออย อี จี อาร์ นะ ส่วนมากน้ำ ในถังพักน้ำตัวนี้นะครับ ก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ ควันจะขาวตลอดและไหลตลอดนะครับ เนี่ยตัว อี จี อาร์ ด้านหลังตรงนี้ก็ชอบรั่วนะครับ ถ้ารั่วก็สามารถตัดได้นะครับ หรือว่าจะใช้แบบเดิมนะก็ เปลี่ยน อะไรก็ใช้ได้นะ แต่ปัญหาของคันนี้ไม่ใช่ออย อี จี อาร์ นะครับ เป็นที่หัวฉีดนะครับ อ่า อันนี้น่าจะโทรแจ้ง เอฟ ซี ทีหนึ่งนะ ต้องถอดหัวฉีดออกมาเช็คนะครับ แล้วก็ คันนี้ จะล้างท่อร่วมไอดีด้วยนะ เพราะว่ารถวิ่งมากี่กิโลแล้วไปดูกัน เดี๋ยวเปิด กุญแจออน มา สามแสนสามนะครับ อืม เดี๋ยว ตัวประตู อืม คันนี้นะมีเสียงเอ ของ มอเตอร์นะ ประตูลมดังแก๊กแก๊กด้วยนะ ให้ดูก่อน สามแสนสามนะ ประมาณสามแสนสาม สามแสนสี่นะครับ ก็คันนี้ นะครับ อายุงานก็ ต้องซ่อมบำรุงกันแล้วนะครับ ก็อย่าปล่อยให้ไว้นานนะ เดี๋ยวมันจะพังเสียหายนะครับ สำหรับ Ford Ranger นะครับ ดูแล รักษาตามระยะนะครับ จบทุกคันแล้วก็ใช้งานได้นานเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ Ranger นะเราจะยกเกียร์ลงก่อนนะครับ เพื่อ เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้นะฮะ ปั๊มคลัตช์ล่างนะครับ แล้วก็ วาล์วกักแรงดันตัวนี้นะฮะ เอฟ ซี บางท่านนะตัดต่อ นะครับ โดยไม่ใช้งานนะครับมันก็จะใช้งานได้แป๊บเดียวนะครับ หลังจากนั้น ก็จะเป็นปัญหาอีกนะ แล้วก็จะยกเกียร์ลงอีกนะครับไม่จบ นะฮะ ใช้งานได้ไม่นานนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ใช้งานบ่อยๆแนะนำ ใช้งานบ่อยๆความว่าวิ่ง วิ่งและเหยียบคลัตช์บ่อยๆนะครับ แนะนำเปลี่ยนเป็นแบบ standard ดีกว่านะครับจะทนกว่านะฮะ ทำไมถามว่าไม่เปลี่ยนแต่ตัวนี้นะครับ ที่มันรั่วนะ แบบนี้มันก็จะใช้ได้ชั่วคราวนะเพราะอายุงานของเขาสองชิ้นนี้ จะ พอๆกันนะพอเปลี่ยนตัวนี้เสร็จ ตัวนี้รั่ว นะก็จะกลับมาใหม่นะครับ แต่ถามว่าเปลี่ยนใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ไม่นานใช้ไปก่อนนะ รอบรอบหลังก็ค่อยมายกได้นะถ้าจะทำแบบนั้นก็ได้นะแต่ว่า เอฟ ซี เขาใช้งานมา สามแสนกิโลแล้วนะครับก็ มันถึงอายุด้วยนะครับแล้วก็รถนะก็หลายปีแล้วนะก็ตามนั้นนะครับ ก็ส่วนหัวฉีดโทรแจ้ง เอฟ ซี ไปแล้วนะครับว่าต้องทำการถอดออกมานะ test นะครับ แล้วก็ล้างท่อร่วมไอดีด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเราถอดแล้วก็เปลี่ยนซะเดี๋ยวรอดูหัวฉีดนะครับ อ้าวคันนี้นะฮะทีมงานประกอบเสร็จเรียบร้อยหัวฉีดทำแล้วนะครับ หัวฉีดนั้น <laughs> เอานำกลับมาใส่นะฮะพอดีวันนี้งานเยอะมากนะฮะ ไม่มีเวลา ถ่ายวิดีโอให้ดูเลยนะครับก็คันนี้ ทีมงานสตาร์ทไปแล้วนะครับ คันนี้ ลากมานะสไลด์มาเนี่ยจอดทิ้งไม่เกิน น่าจะสามสิบนาทีนะฮะ เราก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเมื่อวานควันขาวออกนะฮะ แต่ทีนี้อ่าหัวฉีดทำเสร็จนะครับ ท่อร่วมไอดีให้ดูสภาพนะครับอย่างนี้เลยนะฮะ การล้างท่อร่วมไอดีของเรานะครับคือ เปลี่ยนโอลิงท่อร่วมตรงนี้นะฮะ สี่สูบก็มีแปดตัวนะครับถ้าห้าสูบก็มีสิบตัวนะฮะโอลิงตัวนี้นะครับ เราจะเปลี่ยนแล้วก็ล้างท่อร่วมไอดีนะค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราใส่กลับเข้าไปแล้วนะฮะโอลิง มันใช้ไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีอาการรั่วซึมนะของคราบน้ำมันเครื่องเห็นไหมครับเนี่ย คืออย่างนี้มันรั่วเลยนะฮะ ก็สำหรับท่อร่วมไอดีตัวนี้นะครับเราจะล้างนะครับเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เพื่อใส่กับคันอื่นนะครับ เพราะว่าของเรามีแลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ท่อร่วมไอดีเราล้างทำความสะอาดไว้มีแลกเปลี่ยนนะครับเพื่อนะฮะ งานจะได้ไวขึ้นนะครับ จะเร็วขึ้นนะฮะ ทีนี้ เราจะทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ไปดู ท่อไอเสียด้านหลังกันนะฮะมันจะมีคราบหรือว่า ควันขาวออกมาไหมนะครับ อ่ะคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเราสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับสตาร์ทเครื่องมาควันขาวนะ เออทดสอบ ตึม นะครับ ไม่มีนะเมื่อเช้าควันออก นะครับ คันนี้จบแล้วนะฮะเกียร์ยกเปลี่ยน ชุดปั๊มคลัตช์นะฮะแล้วก็วาล์วกักแรงดันเรียบร้อยแล้ว ก็นะฮะ ปั๊มคลัตช์คลัตช์จมนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้านะครับเดินหน้า เรียบร้อย ถอยหลัง โอเคนะครับ คันนี้นะก่อนจะปล่อยงานหรือส่งรถให้ เอฟ ซี ของเรานะครับก็ต้องออกวิ่งทดสอบนะครับ อ่ะคันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานเราออกไปวิ่งทดสอบนะครับ เพราะว่าผมติดภารกิจนะ ต้องนำรถไปอีกอู่หนึ่งนะครับเพื่อ ทำการ running นะคันนั้น overhaul เครื่องยนต์ เพิ่งเสร็จใหม่ๆนะออกมาวิ่งทดสอบนะครับ ก็คันนี้เดี๋ยวให้ทีมงานไปวิ่งนะฮะ ดูซิคลัตช์มันจะมีอาการจมไหมนะถ้าไม่จมก็ส่งงานเลยนะครับเพราะว่าหัวฉีดจบแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การ ทำหัวฉีดนั้นผมจะบอกไว้ก่อนคือผมบอกทุกครั้งนะคือ ทำเสร็จนะฮะ อย่าลืม นะ อย่าลืม learning หัวฉีดนะครับ เพื่อเรียนรู้อุปกรณ์กับกล่อง พี ซี เอ็ม นะครับ โอเคนะฮะ กับคลิปนี้นะแก้ไขปั๊มคลัตช์นะฮะ เปลี่ยนปั๊มคลัตช์ล่างนะฮะแล้วก็วาล์วกักแรงดันด้านบนนะฮะแล้วก็หัวฉีด เปลี่ยนปลายหัวฉีดหนึ่งชุดนะครับเปลี่ยนแหวนรองหนึ่งชุดนะฮะ อาการของเขาคือ สตาร์ทตอนเช้าควันขาวนะครับแล้วก็กองโซล่าเปลี่ยนทุกครั้งเวลาทำการ ซ่อมหรือเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ แล้วก็คันนี้เพิ่มเติมคือล้างท่อร่วมไอดีนะฮะงานที่เราทำไปก็มีประมาณนี้นะสำหรับคันนี้นะครับ วันนี้ คลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะฮะสำคัญที่สุดคือกระดิ่งครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ